สวัสดีสวัสดีผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมแซมมีรถ รีโว่ยกสูงเข้าใหม่มาแนะนำหนึ่งคันนะครับผมสำหรับคันนี้เป็น ยกสูง สี่ ประตู สองจุดสี่ รุ่นมิดนะครับหน้าหมูป่านะครับรถปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ราคายังไม่ประกาศเหมือนเดิมนะครับณตอนนี้มีคันนี้ คันเดียวแค่หนึ่งคัน นะครับผม คันนี้รถเดิมๆครับ แต่ก็มีริ้วรอยนะครับที่ต้องเก็บงานนะครับก็คือในส่วนของ ฝากระโปรงด้านท้ายนะครับที่มี จิ้มมานี่ ต้องมีเก็บชิ้นงาน นะครับฝากระโปรงท้าย นะครับเนี่ยมีจิ้มมาเนี่ยสะโพกหลังซ้ายเนี่ย น่าจะโดนจิ้มมาหรือถอยชนเสาอะไรสักอย่างเนี่ยสะโพกหลังซ้ายต้องเก็บงาน นะครับ นอกนั้นเป็นรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะพวกนี้ นะครับนี่ นี่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ รวมๆสวยนะครับสวยเลยหน้าก็เดิม นะครับ อันนี้เป็นรุ่นมิดนะครับได้เป็นไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะ หล่อเลยเห็นไหม นี่ดูไฟหน้าสวยนะ แบบ แอล อี ดี ตัดหมอกก็ แอล อี ดี นะครับดู นี่เห็นไหมสวยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเหมือนเดิมนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ฝากระโปรงแซมเช็คแล้วฝาเดิมนะครับนี่ นะเดิมๆนะ สติกเกอร์อะไรสวยๆนะครับ ไม่เงาฝาไม่เงานะครับเนี่ยสวยๆเลย นะครับ ฝาแท้โตโยต้านะครับหัวน็อตสวยนะ นี่ตัว อาร์ ชัดเจนนะครับ พวกโครงสร้างแก้มต่างๆเดิมนะครับ คาน สีเทาสวย นะครับหัวน็อตสวยนะครับตัว อาร์ ชัดเจนนะครับนี่ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับตัว แอล ชัดเจน ฐานแบตเตอรี่สวยงามนะครับนี่ แผ่นเพจนะครับออกัสปีสองสิบนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับสติกเกอร์มอกสวยงามนะครับ มาแก้มสวยไหม หัวน็อตสวยงามนะครับผม เดิมนะครับมาดูคานหน้าหน่อย คานตั้งด้านหน้าไม่เงานะครับคานตั้งเห็นไหมเนี่ย ไม่เงานะเห็นไหม เนี่ยสวยหม้อน้ำก็เดิมๆนะครับอืม นี่นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สัปดาห์ที่ สิบหก นะ อ้าวมีตรงเก็บตรงนี้ด้วย แก้มหน้าขวาเนี่ย เป็นรอยเล็กน้อยนะครับ แก้มหน้าขวา มีคิ้วกันศาสตร์ให้นะครับคันนี้ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ พลาสติกไม่แตก ตรงนี้ไม่แตกนะครับผม ซอกประตูก็สวยนะครับ ซอกประตูสวยนะ ดูเลขไมล์กันนิดนึง ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ เข้าศูนย์อีกครั้งนะครับ ก็เดือนนี้มกรา เลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ อีกประมาณ สามพัน กิโลเมตร นะครับ กุญแจรีโมทครบชุดนะครับ ครบชุดเลย นะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยงามนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ หน้าจอก็นี่นะครับ มาพร้อมกล้องถอยด้วยนะครับ เพราะเป็นรุ่นมิด นะครับ มาพร้อมกล้องนะ ผ้าหลังคาถือว่าสะอาดอยู่นะครับ แก้มเริ่มสวยนะครับ มาลองดูตัวโครงสร้างรถหน่อย ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ โครงสร้างรถนะ แล้วก็ในส่วนของ กลอนประตูก็ไม่เคยขยับนะครับ เห็นไหมสติกเกอร์ เนี่ยสวยใช่ไหมสติกเกอร์ เติมลมไม่มีรอยแกะสีพ่นเข้ามานะครับ เบาะผ้าก็ยุบตามการใช้งานนะ คนขับน่าจะน้ำหนักประมาณนึงเนี่ยนะครับ ดูแกนพวงมาลัยไม่เป็นสนิมแสดงว่ารถไม่ได้จมน้ำนะครับ สำเนารถนิดนึงนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นั่งสองตอนท้ายบรรทุกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะนี่หน้าจอก็ ให้ดูกล้องถอยหน่อย นะ นะเนี่ยกล้องถอย นะครับรุ่นมิดจะได้กล้องนะครับผม แล้วก็หน้าจอรุ่นมิดเนี่ยมันจะเป็นแบบดิจิตอลสวยงามนะครับ ไม่เหมือนรุ่น Entry รุ่น Entry ตรงจอตรงนี้จะไม่มีเลย นะครับ แล้วก็เป็นเข็ม ปกตินะครับผม พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ด้านท้ายถือว่าสมบูรณ์นะครับ เบาะเบอะสมบูรณ์อยู่นะครับ โครงสร้างสมบูรณ์เช่นกันนะครับ ลูกกระบะอะไรก็สวยเห็นไหม สวยๆนะครับ สะโพกหลังด้านขวาเป็นรอยขีดเล็กน้อยนะครับผม นะ ในส่วนของคัสซีรถก็ นิดนึงนะครับ มีสนิมขึ้นนิดนึง ไปพ่นกับสนิมก็จบนะครับ ไม่น่ามีอะไรนะครับผม นะ เนี่ย เห็นไหมท่อไอเสียขาวถ้าสนิม ช่วงล่างเป็นสนิมเนี่ยท่อไอเสียสนิมหมดละเห็นไหมอ่าเห็นไหม สวยนะ อืม อย่างที่บอกนะครับฝาท้ายต้องเก็บชิ้นงานเลยนะน่าจะถอยชนรวมถึง บันได ท้ายด้วยนะครับผมอ่ะดูหน่อยอ่ะเห็นไหมดูเนี่ย ต้องมีเก็บงานเห็นไหมเนี่ยโดนมันเบียดเข้ามาเนี่ยตะเข็บสวย นะ เห็นไหมสวยงามนะครับผมก็ดู น็อตเดิมนะครับน็อตเดิม นี่ ซอกอะไรสวยนะครับสวยงามนะครับ อ่ามีกล้องถอยด้านนี้นะครับ อ่าดู อ่านี่ สวยงามนะนี่สวยงาม นี่ นะครับ อ่ะ โครงสร้างสวย นะครับ อืม นี่ สวยนะถือว่าสวยนะครับ ซอกอะไรต่างๆสวยงามนะครับ อ่า นี่นะ อ่า สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์นะ แก้มเกิมก็สมบูรณ์ นะครับแอร์แบ็กสองลูกนะครับแอร์แบ็กสองลูกนะ ก็รอราคานิดนึงก็ในช่วงของรอราคาก็ คุณลูกค้าก็สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมจากแซมได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะเดี๋ยวแซมส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะครับผม ราคาคาดการณ์คิดว่า ห้าแสน กลางๆน่าจะได้โดยประมาณการนะครับลองดูอีกทีหนึ่ง อาจจะ ห้าแสนกลางๆหรือขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับผมลองดูนะใครสนใจก็โทรมาขอรูปเพิ่มเติมได้ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ